ขออนุญาตสวัสดีผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่อยู่ร่วมกันมา2วันนะคะ ก็จะขออนุญาตสรุปภาพรวมการจัดอบรมหมอครอบครัวรอบรู้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสุขภาพกรณีภัยร้อนสั้นๆนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลามากนะคะ สรุปว่า มีผู้เข้าร่วมการเข้ารับการอบรมทั้งสิ้นนะคะจำนวน101คนนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเหลือไม่ครบนะแต่ว่าก็เกินเป้าหมายที่เรา ตั้งไว้นะคะ ก็ประกอบด้วยทีมหมอครอบครัวนะคะบุคลากรสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานนะรพสตหรือศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่าหน่วยงานบริการปฐมภูมินะคะ แล้วก็เป็นนักวิชาการสาธารณสุขเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งจากส่วนกลางของกรมอนามัยศูนย์อนามัยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็อสมนะคะ โดยที่รูปแบบการอบรมก็เป็นการบรรยายและฝึกปฏิบัติเมื่อสักครู่นี้ก็ได้นั่งฟังเรื่องของการทำงานกลุ่มกันนะคะ ก็ยินดีมากๆเลยที่ทุกคน active นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านวิทยากรนะคะดร.เบญจวรรณ ทวัชสุภาจากกองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพนะคะรองศาสตราจารย์ดร.มาลินีสมภพเจริญคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐนารีเอ็มยงนะคะจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาทิตย์โพสีจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ สิ่งที่ทุกคนได้รับจากการอบรมนะคะอันแรกเลยก็คือทำความรู้จักกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและก็ผลกระทบต่อสุขภาพซึ่งเป็นข้อมูลทางวิชาการที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสถานการณ์แนวโน้มผลกระทบต่อสุขภาพนะคะแล้วก็บทบาทของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการสื่อสารให้คำแนะนำกับประชาชนนะคะ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องของหลักการความรอบรู้ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะก็จะเป็นเรื่องของหลักการและความสำคัญของงานความรอบรู้ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะองค์ประกอบของ ความรอบรู้นะคะและกระบวนการสร้างความรอบรู้นะคะ ข้อที่3ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะก็จะได้เรียนรู้เรื่องของความสำคัญของข้อมูลข่าวสารประเภทของข้อมูลวิธีการสืบค้นแล้วก็เลือกแหล่งข้อมูลที่เหมาะสม มีการฝึกปฏิบัติการสืบค้นข้อมูลด้วยจากแหล่งต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็สุขภาพนะคะ แล้วก็ได้รู้ทันและได้รู้ทันและเข้าใจสถานการณ์ความร้อนและวิธีการดูแลป้องกันสุขภาพจากความร้อนเป็นหัวข้อที่4นะคะก็ได้ รับทราบสถานการณ์ความร้อนทั้งในและต่างประเทศผลกระทบต่อสุขภาพนะคะแล้วก็วิธีการปรับตัวเพื่อลดความเสี่ยงสำหรับบุคคลทั่วไปแล้วก็กลุ่มเสี่ยงนะคะ หัวข้อที่ 5 ก็จะเป็นเรื่องของการเช็คให้รู้ดูให้แน่ตรวจสอบข้อมูลให้เป็นนะคะก็ได้เรียนรู้เรื่องของความสำคัญของการประเมินตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะหลักการประเมินตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูลแล้วก็มีฝึกปฏิบัตินะการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของข้อมูล ของสุขภาพของกลุ่มเป้าหมายต่างๆเช่นเรื่องการตรวจสอบชื่อบุคคลหน่วยงานหรือว่าแหล่งอ้างอิงนะคะ แล้วหัวข้อที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องของการตัดสินใจ ทางสุขภาพนะคะก็มีได้เรียนรู้เรื่องกระบวนการตัดสินใจ4ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องการสื่อสารความเสี่ยงเรื่องของการฝึกปฏิบัติในการตัดสินใจและสื่อสารเกี่ยวกับแนวปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะ ความคาดหวังจากการอบรมครั้งนี้ก็คิดว่าทุกท่านนะคะได้เข้าใจหลักการและกระบวนการสร้างความรอบรู้ให้แก่ประชาชนนะคะเข้าใจสาเหตุ แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบต่อสุขภาพ แล้วก็สามารถนะคะทุกท่านสามารถเป็นครูกอสื่อสารสร้างความรอบรู้เกี่ยวกับการดูแลป้องกันผลกระทบ จากความร้อนให้แก่ประชาชนได้นะคะ